หลังจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคต เจ้าสามกรม พระโอรสที่ประสูติแด่พระสนม คือ กรมหมื่นจิตรสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพ และกรมหมื่นเสพภักดี กลับคิดก่อการกบฏรวบรวมกำลังคนเพื่อชิงราชสมบัติ เจ้าฟ้าอุทุมพร กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ทรงพยายามแก้ไขสถานการณ์ ด้วยการส่งพระราชาคณะ5รูปไปเกลี้ยกล่อม จนเจ้าสามกรมยอมเปลี่ยนพระทัยมาถวายสัตย์ แต่ทว่าหลังจากอัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศขึ้นประดิษฐานแล้ว กรมพระราชวังบวรก็ทรงใช้ความเด็ดขาด มีรับสั่งให้วางกำลังจับกุมเจ้าสามกรม และนำตัวไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ก่อนจะทรงประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาลำดับที่ 32 รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง มีพระนามว่าสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่ 3 หรือสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร พระชนมายุ 36 พรรษา แม้จะทรงได้ราชสมบัติมาแล้ว แต่สมเด็จพระเชษฐาของพระองค์ เจ้าฟ้าเอกทัตหรือกรมขุนอนุรักษ์มนตรีที่เพิ่งลาสิกขามาหลังการสวรรคตของพระราชบิดา ก็ทรงปรารถนาในราชบัลลังก์เช่นกัน โดยทรงแสดงออกด้วยการเสด็จไปประทับณพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์อันเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ และไม่ยอมเสด็จไปที่อื่น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์อันน่ากระอักกระอ่วนใจนี้ สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรจึงตัดสินพระทัยถวายราชสมบัติแก่พระเชษฐาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง พระองค์ครองราชย์ได้เพียงเดือนเดียวก่อนจะเสด็จออกทรงผนวด กรมขุนอนุรักษ์มนตรีจึงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาลำดับที่ 33 รัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง มีพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่ 3 หรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์พระชนมายุ 49 พรรษา โดยผู้คนจะรู้จักพระองค์ในพระนามสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนั่นเอง หลังจากสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรเสด็จไปประทับจำพรรษาที่วัดประดู่ทรงธรรมแล้วเหล่าขุนนางผู้ใหญ่หลายคนสิ้นหวังในการบริหารบ้านเมืองของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตได้รวมกันแอบไปทูลกรมหมื่นเทพพิพิธพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอีกพระองค์หนึ่งซึ่งผนวดประทับอยู่ที่วัดกระโจมช่วยไปกราบทูลสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรให้ลาผนวดกลับมาครองราชย์อีกครั้ง แต่เมื่อเจ้าฟ้าอุทุมพรทรงทราบความก็ทรงเกรงว่าหากการสำเร็จลงเหล่าขุนนางอาจจะสำเร็จโทษทั้งพระองค์และพระเชษฐาเพื่อชิงอำนาจกันเสียเอง พระองค์จึงเสด็จเข้าวังไปกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระเจ้าเอกทัตทรงทราบก่อนจะเสด็จกลับไปใช้ชีวิตในสมณเพศดังเดิม เป็นผลให้กลุ่มขุนนางที่ร่วมคิดก่อการถูกลงโทษ ส่วนกรมหมื่นเทพพิพิธต้องหลบหนีลี้ภัยไปอยู่ต่างแดน ต่อมาหลังจากพระเจ้าอลองพญาทรงรวบรวมแผ่นดินพม่าและมอญได้สำเร็จ พ.ศ. 2302 ได้กรีคาทัพมายังกรุงศรีอยุธยาหวังตีเอาเป็นเมืองขึ้นของพม่า เมื่อกองทัพพม่าเคลื่อนพลเข้ามาใกล้พระนครบรรดาขุนนางและราษฎรต่างตื่นตระหนกและไม่เชื่อมั่นในสมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงได้พากันไปกราบทูลวิงวอนเจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งขณะนั้นทรงผนวดอยู่ให้ทรงลาผนวดออกมาช่วยบัญชาการรบป้องกันบ้านเมือง สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรจึงทรงลาสิกขามาช่วยทำศึกครั้งนี้ได้ทรงปรับปรุงการตั้งรับข้าศึกอย่างแข็งขันจนกองทัพพม่าของพระเจ้าอลองพญาไม่สามารถตีหักเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาได้ ประกอบกับพระเจ้าอลองพญาทรงพระประชวรหนักกระทันหัน จนต้องมีรับสั่งให้ถอยทัพกลับ และได้เสด็จสวรรคตในระหว่างทาง เมื่อทัพพม่าล่าถอยไปแล้ว เจ้าฟ้าอุทุมพรจึงมีรับสั่งให้กองทัพติดตามไป แต่ก็ไม่ทันการ พอบ้านเมืองกลับสู่ความสงบสุขแล้ว วันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าเอกทัตได้โปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรเข้าเฝ้า ในระหว่างการเข้าเฝ้านั้น ทรงถอดพระแสงดาบวางพาดไว้บนตัก เมื่อเห็นดังนั้นเจ้าฟ้าอุทุมพรก็เข้าพระทัยในทันทีว่า พระเชษฐาทรงระแวงในตัวพระองค์ เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง พระองค์จึงตัดสินพระทัยเสด็จออกจากวังไปทรงพระผนวดอีกครั้งหนึ่ง และด้วยเหตุการณ์ที่พระองค์ต้องเสด็จออกจากวังเพื่อไปหาวัดสำหรับทรงผนวดนี้เอง จึงเป็นที่มาของพระนามที่ราษฎรขนานถวายแด่พระองค์ว่า ขุนหลวงหาวัด จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จกลับไปประทับณวัดประดู่ทรงธรรมตามเดิม หลังจากสงครามกับพระเจ้าอลองพญาผ่านพ้นไป กรุงศรีอยุธยาก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากศึกสงครามเป็นเวลาหลายปี เนื่องจากพม่าเกิดความวุ่นวายภายใน ในช่วงเวลานั้น สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงหาวัด ก็ยังคงดำรงตนอยู่ในสมณเพศอย่างสงบเรื่อยมา จนกระทั่งพระเจ้ามังระสามารถรวบรวมแผ่นดินพม่าให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ทรงมีบัญชาให้มังมหานรธาและเนเมียวศรีหบดี เป็นแม่ทัพยกมาตีกรุงศรีอยุธยาให้ได้ ศึกครั้งนี้เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาว่างเว้นจากสงครามภายนอกมานานทำให้ระบบป้องกันอาณาจักรเสื่อมถอยลงอย่างมาก และฝ่ายพม่าวางแผนมาเป็นอย่างดี มีการเดินทัพมาสองเส้นทาง คือจากทิศเหนือและทิศใต้ ทางด้านเหนือมีเนเมียวศรีหบดีเป็นแม่ทัพนำทัพ20,000 อีกทางหนึ่งคือด้านตะวันตกเฉียงใต้ มีมังมหานรธานำทัพอีก 20,000 นาย เข้าเดือนมีนาคม พศ 2308 กองทัพของมังมหานโรธาที่ทวารได้ส่งทัพหน้าเข้าพิชิตหัวเมืองภาคใต้ และตะวันตกของกรุงศรีอยุธยา ได้แก่ เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี ส่วนทางเหนือ เนเมียวศรีหบดี สามารถพิชิตเมืองหลวงพระบางได้สำเร็จทำให้อาณาจักรหลวงพระบางและเวียงจันทร์ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า โดยการที่พม่าสามารถยึดครองล้านนาและล้านช้างได้ ส่งผลให้พม่าโอบล้อมเขตแดนทางเหนือไว้ได้ทำให้สามารถระดมกำลังพลทรัพยากรเพิ่มได้เป็นจำนวนมาก ตีหักหัวเมืองต่างๆ ไล่ลงมา ด้วยเพราะแผนของกรุงศรีอยุธยา ที่เรียกกำลังจากหัวเมืองต่างๆ เข้ามาป้องกันพระนคร หัวเมืองรอบนอกจึงอ่อนแอลง และเสียให้แก่พม่าไปตามๆกัน ทัพผสมพม่าและล้านนาของเนเมียวศรีหบดี ได้เคลื่อนลงมาจากทางเหนือ เข้าโจมตีหัวเมืองเหนือได้แก่ สุโขทัย สวรรคโลก นครสวรรค์ลงมา จนถึงสิงห์บุรี ทัพพม่าเกิดสะดุดไปต่อไม่ได้ เหตุเพราะชาวบ้านในเขตเมืองสิงห์บุรี และเมืองใกล้เคียงหลายหมู่บ้านนำโดยหัวหน้าผู้กล้าหาญหลายคน อย่างนายแท่น นายจันหนวดเขี้ยว นายทองเหม็น นายทองแสงใหญ่ พันเรือง ขุนสัน และนายอิน ได้รวมตัวกัน และตั้งเป็นค่ายป้องกันตนเอง อยู่ที่บ้านบางระจัน ในพื้นที่วิเศษชัยชาญ ซึ่งมีชัยภูมิที่เหมาะสม มีวัดโพเก้าต้น เป็นศูนย์กลาง และมีพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นที่พึ่งทางใจ และผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาคม เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่ผู้คน ค่ายบางระจันได้กลายเป็นเสี้ยนหนามที่สร้างความลำบากให้แก่ทัพพม่าเป็นอย่างยิ่ง พม่าได้ส่งกองทัพเข้าโจมตีค่ายบางระจันถึง 7 ครั้ง แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับไปทุกครั้งทำให้ชื่อเสียงของชาวบ้านกลุ่มนี้เป็นที่ครั่นครามของข้าศึกเป็นอันมาก จนกระทั่ง สุกรีพระนายกอง หรือนายทองสุข นายกองชาวมอญของอยุธยาที่แปลพลักไปเข้ากับพม่า ซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นมาช้านานชำนาญภูมิประเทศมากกว่าพวกพม่า และรู้จักนิสัยชาวสยามดีกว่า ได้เข้ามาอาสาเข้าตีค่ายบางระจัน สุกรีพระนายกอง ได้เปลี่ยนยุทธวิธี ไม่ส่งกองทัพเข้าตีปะทะโดยตรงเหมือนที่เคยพ่ายแพ้มาหลายครั้ง แต่ได้ใช้ปืนใหญ่ระดมยิงเข้าใส่ค่ายบางระจันจากระยะไกลอย่างต่อเนื่อง เมื่อการสู้รบยืดเยื้อ ทรัพยากรและกำลังพลของชาวบ้านก็เริ่มร่อยหรอลง ที่สำคัญที่สุดคือ ค่ายบางระจันขาดอาวุธหนัก โดยเฉพาะปืนใหญ่ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการทำลายค่ายของข้าศึก และป้องกันค่ายของตนเอง พวกเขาจึงได้เร่งส่งตัวแทนไปขอพระราชทานปืนใหญ่จากกรุงศรีอยุธยา แต่ทางราชสำนักมีความหวาดระแวง และเกรงว่าอาวุธอาจตกไปอยู่ในมือศัตรูได้ ประกอบกับอยู่ในภาวะคับขันของการเตรียมป้องกันพระนครอยู่แล้ว จึงปฏิเสธที่จะมอบปืนใหญ่ให้ทำให้ชาวบ้านบางระจันไม่สามารถต้านทานความเสียหายจากอาวุธที่เหนือกว่าได้อีกต่อไป ในที่สุดค่ายบางระจันก็แตกพ่ายและเสียให้แก่พม่าในเดือนมิถุนายน พศ 2309 หลังจากยืนหยัดต่อสู้มาได้นานถึง 5 เดือน สมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงโปรดเกล้าให้ระดมไพร่พลจากหัวเมืองต่างๆ เข้ามาช่วยป้องกันพระนคร มีการจัดทัพออกไปคอยต้านทานทัพพม่าทั้งสองทาง กองทัพของกรุงศรีอยุธยาก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของพม่าได้ และพ่ายแพ้กลับมา กองทัพพม่าจึงสามารถรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อสถานการณ์คับขัน สมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงมีรับสั่งให้นิมนต์พระราธาคณะจากวัดต่างๆ ที่อยู่นอกเมืองให้เข้ามาหลบภัยในพระนคร ซึ่งรวมถึงเจ้าฟ้าอุทุมพรได้เสด็จเข้ามาประทับณวัดราชประดิษฐาน ขณะที่บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะวิกฤต เหล่าขุนนางและราษฎรจึงพากันไปเข้าเฝ้า กราบทูลขอให้เจ้าฟ้าอุทุมพรทรงลาผนวดออกมาช่วยบัญชาการรบอีกครั้ง ดังเช่นในอดีต แต่ในคราวนี้พระองค์ทรงปฏิเสธอย่างแน่วแน่ แม้ว่าราษฎรจะพยายามเขียนหนังสือร้องทุกข์ใส่ลงในบาตรจนเต็ม ในขณะที่พระองค์ออกบิณฑบาตแต่ก็ไม่ทรงเปลี่ยนพระทัย ทัพพม่าได้ตั้งค่ายล้อมกรุงศรีอยุธยา และระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่พระนครต่อเนื่อง จนกระทั่งกลางดึกของคืนวันที่ 3 มกราคม พศ 2310 มีการยิงถล่มกรุงศรีอยุธยาอย่างหนักทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ทั่วพระนคร บ้านเรือน วัด และวังได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะบ้านเรือนของราษฎรเกิดเพลิงไหม้กว่า 10,000 หลัง กองทัพพม่าเข้าปิดล้อมอย่างแน่นหนา สถานการณ์ภายในราชธานีเองก็มิได้มีเอกภาพ แม้ข้าศึกจะประชิดถึงกำแพงเมือง แต่ผู้นำระดับสูงกลับตกอยู่ในภาวะของการตัดสินใจที่สับสนและแตกแยกอย่างหนัก สมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงเลือกใช้ยุทธศาสตร์ตั้งรับอยู่แต่ภายในกำแพงพระนคร อาศัยความแข็งแกร่งของกำแพงที่สร้างขึ้นมาแต่เดิม และหวังเพียงว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูน้ำหลาก ทัพพม่าจะถอยทัพไปเองตามแบบแผนสงครามเก่า ซึ่งเป็นการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง เพราะคราวนี้พระเจ้ามังระแห่งพม่าได้สั่งการกำชับให้แม่ทัพตั้งมั่นประชิดกรุง ห้ามถอยเด็ดขาด มีการตัดไม้ลำเลียงลงมาต่อแพและย้ายไพร่พลขึ้นที่ดอนรอเวลาโจมตีเมื่อได้โอกาส ขุนนางของกรุงศรีอยุธยาเอง ยังคงพากันติดอยู่กับความขัดแย้งภายใน จนมิอาจประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพในการรับมือข้าศึก ท่ามกลางสถานการณ์นี้มีขุนนางคนหนึ่งที่เริ่มมองเห็นจุดจบของอยุธยา ภายใต้ยุทธศาสตร์การตั้งรับที่ล้มเหลว นั่นคือพระยาตากหรือพระยาวชิรปราการ เขาได้แสดงความเห็นขัดแย้งอย่างรุนแรงต่อความเฉื่อยชา และการขาดการวางแผนระยะยาวของราชสำนัก โดยเขาเชื่อว่าการขังตัวเองอยู่ภายในกำแพง มีแต่จะรอวันพ่ายแพ้ ทางรอดเดียวคือการออกไปตั้งหลักภายนอก เพื่อสร้างกองกำลังใหม่ จึงจะมีโอกาสกลับมากู้แผ่นดินคืนจากพม่าได้ เมื่อความหวังหมดสิ้นลง พระยาตากจึงตัดสินใจไม่ยอมจำนนต่อชะตากรรม เขารวบรวมไพร่พลที่ยังคงมีความภักดีและเห็นด้วยได้ประมาณ 500 นาย บุกตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่า ซึ่งตั้งปิดล้อมอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของพระนคร ระหว่างทางได้เข้าปะทะและรบพุ่งกับทหารพม่าที่รายล้อมอยู่หลายจุด แต่ด้วยความเด็ดขาด กล้าหาญและยุทธวิธีที่รวดเร็วทำให้กองกำลังของพระยาตากสามารถหลุดพ้นจากข้าศึกได้สำเร็จ พวกเขามุ่งหน้าไปทางหัวเมืองชายทะเลทิศตะวันออกทันที สถานการณ์ในราชธานีเลวร้ายลงอย่างรวดเร็ว เพราะในขณะนั้นเองกองทัพพม่าถูกเร่งรัดอย่างหนักจากทางเมืองหลวง เมื่อพระเจ้ามังระมีพระบัญชาเร่งด่วนมาให้เนเมียวศรีหบดี และมังมหานรธาต้องตีหักเอากรุงศรีอยุธยาให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อรีบถอนกำลังพลกลับไปรับศึกใหญ่จากกองทัพจีนที่กำลังเข้าโจมตีพม่าจากทางเหนือ ด้วยแรงกดดันนี้พม่าจึงทุ่มสรรพกำลังทั้งหมด เพื่อบุกเข้าพระนครอย่างไม่รีรอ มังมหานรธาแม้จะป่วยหนักก็ยังสั่งการให้สร้างป้อมล้อมกรุงเพิ่มเติมอย่างเร่งด่วนถึง 27 ป้อม ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม แต่แล้วก็เสียชีวิตลงทำให้เนเมียวศรีหบดีกลายเป็นผู้บัญชาการทัพแต่เพียงผู้เดียว ด้านกรุงศรีอยุธยานั้นเข้าสู่ภาวะที่สิ้นหวังอย่างแท้จริงเสบียงอาหารร่อยหรอหมดสิ้น และความพยายามสุดท้ายของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตพระองค์ทรงกองกำลังอาสาไม่ว่าจะเป็นจีนอาสาคลองสวนพลูหรือชาวคริสเตียนโปรตุเกสออกไปสู้รบกับพม่าก็ต้องพ่ายแพ้กลับมาอย่างย่อยยับ ต่อมาเนเมียวศรีหบดีได้ตัดสินใจใช้แผนเด็ดขาดด้วยการสั่งให้ขุดอุโมงค์ลอดกำแพงที่บริเวณหัวรอ เมื่อการขุดอุโมงค์สำเร็จในช่วงต้นเดือนเมษายน พม่าก็จุดไฟเผารากกำแพงเมืองทำให้กำแพงที่จุดนั้นทรุดพังทลายลง เปิดโอกาสให้ทัพพม่าสามารถกรูเข้ายึดและพิชิตกรุงศรีอยุธยาได้ในที่สุด ตรงกับวันที่ 7 เมษายน พ.ศ.
2310 เมื่อเข้าพระนครได้แล้ว ทัพพม่าพากันเข้าทำลายล้างพระนครอย่างโหดเหี้ยมบ้าคลั่ง มีการสังหารผู้คน เผาทำลายปราสาทราชวัง วัดวาอาราม และบ้านเรือน พร้อมทั้งกวาดต้อนผู้คนกว่า 30,000 คน รวมถึงเชื้อพระวงศ์ช่างฝีมือ และสมบัติทางวัฒนธรรมกลับไปยังพม่าจำนวนมาก สมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงหลบหนีออกไปซ่อนพระองค์อยู่ที่ป่าบ้านจิก ใกล้กับวัดสังฆาวาสแต่เนื่องจากพระองค์ต้องทนทุกข์ทรมาน จากการหลบหนีและความอดอยาก เพราะขาดอาหารเป็นเวลานานถึง 11 วัน จึงเสด็จสวรรคตลงในพุ่มไม้ที่หลบซ่อนอยู่นั่นเอง รวมครองราชสมบัติได้ 9 ปี พระชนมายุ 58 พรรษา ส่วนเจ้าฟ้าอุทุมพร ซึ่งยังคงอยู่ในสมณเพศ ก็ทรงถูกพม่ากวาดต้อน พร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์องค์อื่นๆ ไปยังพม่าในฐานะเชลยศึก ต่อมาทหารพม่าได้มาพบพระศพของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงนำร่างพระองค์ไปฝังไว้ที่โคกพระเมรุ หน้าพระวิหารพระมงคลบพิตรหลังยึดครองได้ราวๆ2 เดือน เนเมียวสีหบดี ก็ถอนทัพส่วนใหญ่กลับพม่าในเดือนมิถุนายน พศ 2310 เพื่อเร่งไปช่วยทำศึกจีนที่กำลังรุกหนัก โดยทิ้งกำลังพลไว้จำนวนหนึ่ง เพื่อเฝ้าทัพสินและคุมเชิงที่ค่ายโพสามต้น ภายใต้การนำของนายทัพสุกรีพระนายกองทำให้ดินแดนของอาณาจักรอยุธยาเดิมต้องเข้าสู่ภาวะสุญญากาศทางอำนาจ และแตกแยกออกเป็นชุมนุมต่างๆ ปกครองตนเองมากมาย สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร พร้อมด้วยพระราชวงศ์และเชลยจำนวนมาก ถูกเนเมียวสีหบดี กวาดต้อนไปยังกรุงอังวะของพม่า การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก และแบ่งเป็นสองสาย โดยเจ้าฟ้าอุทุมพรถูกคุมตัวไปตามเส้นทางล่องเรือขึ้นแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงชัยนาท จากนั้นเดินทางเท้าผ่านป่าทุรกันดารทางอุทัยธานี หรือห้วยขาแข้งในปัจจุบัน ทะลุไปทางอุ้มผาง เมืองตาก และเลียบแม่น้ำเมย เพื่อไปรวมกับเชลยอีกสายที่เมืองเมาะตะมะ ก่อนจะเดินทางไปยังกรุงอังวะ เมื่อถึงกรุงอังวะในเดือนสิงหาคม พศ 2310 พระเจ้ามังระได้จัดแยกเชลย โดยโปรดให้พระราชวงศ์ฝ่ายสตรีประทับในเขตพระราชฐาน ส่วนพระราชวงศ์ฝ่ายบุรุษและขุนนางให้อยู่นอกเขต ขณะที่เจ้าฟ้าอุทุมพรทรงประทับจำพรรษาอยู่ที่วัดเยตพันหรือวัดมะเดื่อทางใต้ของกรุงอังวะเป็นเวลา 16 ปี จนกระทั่งปีพศ 2326 พระเจ้าประดุงทรงย้ายราชธานีไปที่กรุงอมรปุระ เจ้าฟ้าอุทุมพรจึงย้ายไปจำพรรษาที่ปองเลไตหรือวัดปองเล พระองค์ทรงพระผนวดอยู่ที่พม่าจนกระทั่งสวรรคตในสมณเพศ ปีพศ 2339 รวมระยะเวลาที่ประทับในพม่าหลังจากเสียกรุงจนสวรรคตทั้งสิ้น 19 ปี พระบรมศพถูกนำไปถวายพระเพลิงที่ลินซินกง ซึ่งเป็นบริเวณที่เคยเป็นสุสานล้านช้าง เป็นการสิ้นสุดอดีตพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ราชธานีที่ยืนหยัดมากว่า 400 ปีอย่างแท้จริง